วอลเลอร์เกนีเลเกฮาเลเกเนาะชูเคลยา ตอนนี้ยาย อาพี แลกอะไร แลกคือออกโคล สวัสดีพี่พีเอฟซีนะครับ วันนี้อาพีตื่นเช้ามาหา หอยนะครับผม บรรยากาศดีๆยามเช้าอาพี ก็ตื่นมาหาหอย ขยันจริงๆนะฮะ มารอดูว่าอาพีจะได้หอยเยอะหรือเปล่า บรรยากาศสวยๆ เอ๊ะ อาพีจะหาหอยได้ไหมลูก น่าจะได้แหละเนาะ น่าจะได้แหละ ป้าว่าอืมป้าว่าน่าจะได้แหละ เอ้าอาพีหายไปไหนแล้วล่ะ อาพีหายไปไหนแล้ว อาพีหายไปไหนแล้ว อาพีไปนู่นแล้ว ตอนนี้ต้นข้าวก็เริ่มงอกออกมาแล้วนะครับรอบๆบ้าน ว้าว อืม เดี๋ยวสักพักก็จะเห็นความเขียวขจี ไอ้ความมาซาออโก้หรอ มาซาออโก้หรอ มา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  มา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  เสียงกบเสียงเขียดนี่ดังมากเลย <laughs> เดี๋ยวอ่ะหมอ เอ้ยโคลโออ่ะ หญ้าโออ่ะ นั่นไม่มี ไหนมาดูซิ ว่าได้เยอะหรือเปล่า โคลเหรอ ได้แต่โคลป่ะ นี่ ได้โคล ได้แต่หอยกับปูนะ โคลแปลว่าปูนะฮะเฮ้ยโคลแปลว่าหอยแล้วปูภาษาโอ้โคลว่าไง ชวะ ชวะ อี เดอะไร เดพอน้องน้องกบ ตอนนี้หมอกก็เริ่มลอยออกมาบนยอดเขาแล้วนะครับ เออ ไอ้คือวะ กินอะไร ออดี้อ่ะ ตอนนี้ไอ้คือวาเป็นผื่นด้วยนะ เดี๋ยวก็หายแล้ววะเนาะ หอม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  หอมหอม
มากูน่ะ แค่พี่แต่ไม่ว่าเนี่ยที่แต่พี่ตาปุ๊บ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 
อดแล้ว
อะไรวะอ่ะอ่ะ
วันนี้ก็มาทำอะไร ร่วมกับ ทำตาฮัลโล มาสร้างห้องน้ำให้อาพีนะครับ